อ๋อสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์เหลา <laughs> แต่เราจะเอาเจ้า Mark II ออกมาครับ อู้ อันนี้ 200-1 Mark III ว้า รอฟังเสียงครับ โอ้เสียงเครื่องยังนิ่มเลยครับ อือฮึ โอ้ <laughs> จะวิ่งหน้าหลัง <laughs> สวิงหน้าหลังครับ <laughs> เรียบร้อยเลย ใจเย็นนะจานเหลา โอ้ ช่วงล่างเหมือนจะตึงๆนะครับช่วงล่าง ใช้ได้เลย แคเรียเดี่ยว roller 1 2 3 4 5 6 roller 6สับ control ได้ไหม
เรามาสับ control ดิ
ครับ
อันนี้มันสวิงอะไรหน้าหลังเอามาสับ
ครับหน้าหลังไม่เป็น
หมุนมาอยู่ตรงนี้
ขับหน้าหลังไม่เป็น <laughs> เออ จวดเลย เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเลยมีโอนด้วย เอา ลองดูดิ ปิดประตูด้วย เราปิดประตูด้วย ได้ไหม
เสียงเครื่องนิ่มมากครับ เสียงแบบ เสียงมันเดิมๆครับ นี่แหละครับ ช่วงล่างก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ใบแท็กยังครบอยู่นะ ว้า เหมือนจะขับตักดินสบายสบายเลยนะครับ รุ่นนี้ แต่ขับดีทุกคันนะครับ ตัวนี้สำหรับ Mark II นะครับ มันจะไม่เหมือนพวก140นะ คือมันจะตามมือ นะครับ มันอาจจะไม่ smooth เท่าแต่มันขับสบายครับ ตัวนี้นะ ไปแล้ว ห้อยห้อยห้อย ระวังชน <laughs> ดูครับนี่ วันนี้ก็120อ๋อคันนี้อนุมบ้านกรวด โอ้ ช่วงล่าง200ครับ ช่วงล่างใหญ่มากนะครับ ไบแท็ก <laughs> ไบแท็ก ตีนโต ล้อโตครับ อันนี้ตูดหม้อครับ 135R แล้วก็มาร์คที200มาร์คไฟ นี่120ครับนี่ เครื่องข้างนะครับ แล้วแต่ชอบครับ แต่ผมชอบอยู่นะมาร์คไฟรู้สึกว่า มันจวดดีนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นมาร์คที100ครับ คันนี้รู้สึกจะมาจากบ้านกรวดนะครับคันนี้ นี่ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวขอตัวไป ช่วยจันเหลาดูก่อน เผื่อได้เช็ครถครับ จะได้ เอาขึ้นรถได้เลยนะครับ แถวนี้ก็สุพรรณบุรีนะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออำเภออะไรตรงนี้ ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ ไม่เคยมาเลยนะ ผมก็ขับมาจากอ่างทองนะเมื่อกี้ ขับมาถึงนี่เลยนะครับจอสุปเกตอ่ะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ